สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุทุกคนเด้อพี่น้อง วันนี้มาพบกับสองบ๊อบบี้สายลุยคือเก่าเนาะพี่น้อง วันนี้บ๊อบบี้จะไปฝากของให้ เอฟ ซี เนาะพี่น้อง บ๊อบบี้ โพสต์แบบว่า ขายหมูหวานนะพี่น้องบ๊อบบี้ก็มาหับเอาเนาะ มาหับเอาน้องพระเจ้า อันนี้พี่น้อง อันนี้นี่ของครูจอยครูจอยจะเอาไป ขายเสริมอยู่ อยู่ห้านอยู่ห้านพินิวัฒน์นะพี่น้อง เพราะว่าของมันมีแต่ข้าวมันไก่ก็มีหลายเมนูหั้นแหละแต่ว่า เพิ่นบ่ทันซื้อเข้ามาหั้นนะพี่น้องบ๊อบบี้ก็ต้องช่วย เวลาตั้งร้านกับเก็บร้านพี่น้องช่วย นะน้าบ่าวนิวัฒน์แหละช่วยครูจอยช่วยล้างถ้วยซื่อๆนะพี่น้องแต่ว่าออกมาขายบ๊อบบี้บ่ได้ออกมาขายเด้อพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้หั้นของ เอฟ ซี เพิ่นสั่งสองโลเนาะพี่น้อง สองโลก็ ประมาณพันกว่าบาทนี่แหละเพราะว่าบ๊อบบี้ขายโล โลละเจ็ดร้อยเพราะว่า ก็เฮารับเขามาหั้นนะพี่น้อง รับมาก็ เพราะว่าให้บ๊อบบี้เห็นมันแซ่บบ๊อบบี้ก็เลยว่าขอรับมา มาหยังวะมาขายต่อพี่น้องนี่ สองโล บ๊อบบี้ขายถ้าเอาหลายบ๊อบบี้จะลดเด้อพี่น้องประมาณห้าโลขึ้นไปบ๊อบบี้ ลดให้ ให้หลายกว่านี้เด้อพี่น้องเพิ่นอันน่ะสั่งสองโล มาตัวนี้หั่น ของครูจอยหั่นโลหนึ่ง บ๊อบบี้สิให้อันนั้น แม่น้องน้ำตาลพาไปฝากเนาะพี่น้องฝากขนส่งเนาะ พาไปฝากอยู่ขนส่ง เพิ่นเพิ่นห่อเองนะนี่อันนี้นะพี่น้อง อยู่ไทยเพิ่นจะรับห่อให้นะอยู่ลาวเพิ่นบ่อยากรับปานใดเพราะว่ามันยากแต่ว่าเพิ่นมีพร้อมเลยเนาะเราก็สิถือไปแบบนี้เลย แล้วก็ขอบคุณขอบใจ เอื้อยเพิ่นหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบใจพี่เพิ่นแหละเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะเพราะว่า มี เอฟ ซี เพิ่นสั่งนะพี่น้อง สองโล เพิ่นบ่ให้ออกชื่อเนาะ ตอนนี้เราก็สิไปกันเลยขี่รถสาวกงไปเพิ่นให้บ๊อบบี้ขับรถไปเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมา เพิ่นมาเอารถไปมันจังไวแล้วก็เพิ่นให้บ๊อบบี้มาเอารถเด้อ ไปพี่น้องบ๊อบบี้ไปฝากของพี่น้องเอ้ยไปฝากของให้พี่ เอฟ ซี เพิ่นให้แหละ
โอ้ เอฟ ซี เพิ่น
เพิ่นบ่ออกมาประสงค์ออกชื่อออกนามเนาะพี่น้องฝากหมูหวาน แล้วก็ไปฝากอยู่นี่ฮะส่งด่วนฮอดมื้อหนึ่งฮะ ค่าส่งฮะร้อยร้อยเท่าไหร่วะร้อยสี่สิบสามบาทประมาณนี้แหละ
หอดเดือนได้ว่าร้อยสี่
เออแต่ว่าเจ้ากงว่ามันแพงก็เลยไปบ่อนใหม่
ฮะ
ก็อันนั้นเด้หยุดอันนั้นมันแพงแล้วก็เด้อไปผากบ่อนใหม่ส่งด่วนเพิ่นว่าให้เก็บปลายทางก็บ่เก็บนะค่าส่ง
เออให้เก็บปลายทาง
ค่าส่ง เออ
คือบ่ให้เก็บปลายทางก็ได้
ก็บ่ได้ บ่ได้เก็บปลายทางบ่ได้ต้องเสีย
เหรอ
เออเขาก็เลยไปผากพุ่นกับสาวกงก็ค่าผากก็สี่สิบสี่สิบละสี่สิบสองบาท
ไปบ่ไม่อีก หอดจะ
แต่ว่าฮอดสองสามมื้อฮอด
โอ้ยคือบ่เอาด่วน
สาวกงละ
เหนื่อยเนาะ
เออเอาด่วนเลยเป็นหยัง
สาวกงแล้วก็ว่า
อื
มันจังบ่แพงค่าส่งเฮา
สองสามมื้อมันก็บ่แซ่บ
บ่ แล้วว่ารับประกันแซ่บเจ้าของเพิ่นว่า
แซ่บอยู่หากอยากให้มันหอดทอดมื้อนี้หอดมื้อนี้กับเขาเลย
เอาความแสบ
บางทีมันก็บ่ฮอดสองมื้อดอกสองสามมื้อ
เออบางทีเออบางทีมันก็มื้อเดียว
เพราะว่า มื้อเดียว มื้อกว่าคันมันช้าสุดก็
แพ็คเป็นบ่ได้เฮ็ดแพ็คดีบ่ได้
โอ้ยให้เจ้าของร้านเขาแพ็คให้เรียบร้อย
เออถ้าบ่มีกล่องบ่เพิ่นก็เขามีกล่องเนาะเช็คเองเนาะอันนี้เอง
ค่ากล่องซาวบาท รวมทั้งเบิดพอดีสี่สิบหกสิบสองบาทค่าฝากมื้อนี้รวมทั้งกล่อง
อืมหกสิบสองบาท
มิมี
มีมี
มิมี่
มีมีบ่มีมี
จะสั่งเตรียมสิจืดเขาอีกแล้ว
มันเห็นเสียแดง
มีมี เอาสบายดีบ้างล่ะ
สวัสดีค่ะก่อนเบิ่ง
สวัสดีค่ะบ้างค่ะสวัสดีค่ะบ้างค่ะนี่สวัสดีค่ะ
บ่ทันกินนมกินหยังมัน
สวัสดีค่ะทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไปแต่ทั้งขา
บ่มันอยากบางทีก็มาข้างนั้นข้างนี้เอา
แนมทั้งเบยอบ่จักเห็นเสือแดง
สีแดงเออแน่ในเหนียวแน่สีแดง
อืมทางนี้ก็ข้อมีเหี่ยง
<laughs> เหี่ยงมาท้องเนาะ
อืมเป็นข้อมีเป็นเหี่ยงแห้งเลยเดี๋ยวนี้
อืมบางทีมันก็เอียงมาทางนี้
ข้ออย่างนี้
ค่อย
ฮัก
ค่อย
ข้อหักข้อเหี่ยง
กอกเนาะ
ฮักเลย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 
อยู่
สิอันนั้นตำส้มซื้อผักเกษตรมานี่บ่เอ้ยเนาะเขาเอิ้นผักเกษตร
อืมพักเกษตร
ตู้ข่อยซื้อมามื้อนั้นผักเกษตรบ่
พักเกษตรพักเกษตรไปสิจากมันจะ
ผักกระสูด
อืมอีหลาทุ่ม
ซื้ออีหยังมาอ่ะ
ผักกระสูดแม่นบ่
หูดีแห้งหูดีนี่
จักจักน้ำหอมแต่เฮ้ย
หูน้อนี่
จักหน่อยถ้าเซากงมาเราสิจัดการ
หูดีนี่ จัดการยัง
กัดจองครับ
เท่าไหร่หะเอ้ยยอ
จัดจองกินสดหรอกเนาะ
สิบแปดบาท
แปดบาทบ่อันหนึ่ง
สิบแปด
คือว่าเอาได้แต่ว่าผักกาดเจียว
สิบแปดบาท
สิบแปดบาท
สิบแปดบาทน้ำมีเนาะสามกรัมสิบแปด
กำเท่าไหร่
กรัมละหกบาท
เก้าสองกรัมสิบแปดสองกรัมสิบ
สามกรัมสิบแปด
บ่
กรัมละหกบาทเขาถอนมาให้สองบาทหายืมเงินทอนได้บาทหนึ่งบางทีเขามีพวกบาทหนึ่งเขายังให้ทอดเนาะเขากับบาทหนึ่งเขาก็ถาเอาแล้วเขาก็เลยใช้เงินตัวบาทหนึ่งก็ยากว่านะที่เขาบาทหนึ่งเขายังอยากเอาน้ำเขา
อืม อืม
มันมีเนาะผักอันนั้นเนาะสิตามเผ็ดๆตามแซ่บๆ
อ่ะ
อืมเซ็บๆนวดปลาแดกเลยค่ะน้ำไม่
เอาแบบ
อืม
ได้เนาะ
อืม
เสียบข้าวเดียวกับมันเลย มันปากคุดบ่
ใช้เดือดจอยตามในของคู่จอยเนาะพี่น้องเอ้ยตามเดี๋ยวว่าไปด่านพักแล้วไปว่าตามเดี๋ยวทาง
เอา กินมันดับเครื่องแล้วเด้อตั้งสิบแปดเปอร์เซ็นต์สาม
มากอบมากอบแน่ลูกตื่นเดี๋ยวบ่ได้กินจ้อย
กูสิเอาดอกมันกินจ้ะ
บ่เคยให้ป้าให้เจ้ากินก่อน
นะ
ข้อยกินมันถึงได้เด้อเจ้ากินโลด
คนคนคน
กินน้ำอุ้มน้ำ
เออแน่นอนนะ
ที่ทามันบ่แม่นดอกคิดว่าสิทาให้ลูกนอนจะกินบ่ได้ดอกบัว
กิน อันไหนมื้อน่ะข้อยยังอุ้มน้ำกินน่ะ
ต้องกินน้ำอุ้มน้ำแต่ว่า ไผสิบ่กินน้ำอุ้มน้ำ
เขาไปตีได้สินั่งสินั่งจังได
บ่อุ้มกินได้บ่อยากมันย่อยชะตานะ
สอง
อุ้มไปทั้งขางเนาะ
นะ ชาแนวนั้นมันบ่ได้กินจักเทื่อเนาะ มีมีบ่เนาะ
ไอ้จ้อยได้สาวไปให้เราอยู่ลง
ทางแม่
บ่ไงยอม
เอาไปแล้วเรามา
จากควบนี่ลูกนะ
เอา
มันเดี๋ยวมันสิดับเลยเพราะว่ามันย่องมันต้องการย่อง
เอา มามามา
เขย่าคนดื่มบ่ล่ะ
เอาอีกแล้ว เฮ็ดได้ก็กินบ่ได้
ลืมว่าลืมว่าตำ
มากอบกอบกอบปวดเสียง
แล้วก็ไปกินก็ปะ ไป ไป
ลูกหลานสองคนนี่ก็นะ
เดี๋ยว
ผู้หนึ่งไปโรงสองคนไปโรงเรียน
คนนึงคนนึง
เออ
คนนึงคนนึงตีไม่มีตา นะเขากิน กิน
เฮ็ดบ่
อืม บางทีมันจืดจืด
เงินผู้ใดหาร้อยหาไว้นะติ
มันจะไม่มี
มันจะมีมีอีสัง
มันจะไม่มีอันเขาโค้งให้
เอา
ใช่ไหมฉันให้
เช่ามีโมเช่ามีโมเช่ามีโม
มื้อนี้แม่ใหญ่เพิ่นยังว่าว่าอีมิมีหาเงินบ่ได้เด้อมื้อนี้เด้อแม่
ได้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 ห้าร้อยแล้วล่ะ
ได้หาหมื่นได้หาหมื่น
แซ่บบ่กอบแซ่บบ่ด่า
ได้หาหมื่นได้หาหมื่นแต่ค่อยจะหาหมอ
แต่ว่าก๊อฟ ท่านได้กิน กินที่หมอนี่คุณน่าจะมาใหญ่กว่าหมู
โป้งมันไว้โดยซอกกงเลย
เกิดน้ำดังหมู
ให้เกิดก่อนบักนิ้วบ่แล้วก็
บักนิ้วบักแต้มบักต่อมากับบักก๊อฟ คนเกิดน้ำนางหมู <laughs> เป็นเถิดอยู่ ไม่ได้เกิดน้ำดังหมู
นี่กูโม่คนเกิดมันนำ
อืม คนเกิดก่อนหมู่นะซ้ำอีกได้
เด็กน้อยบ่ได้กินก็บ่ได้กินผักเนาะน้องไปยังไปกด ใช้ได้อาจอยมาเด้อมาเด้อขอบคุณได้อ
บ่ได้จุกให้เอ้ยช่อยแล้วแล้วบอกยอไป
ยกมือ
มากินได้เลย
ให้แล้วนี่
ยกมือแล้ว
แค่นั้นขึ้นมา
ไปจะกินโนดมันบ่ได้ให้แล้วเขาสิจัดการเอง
กินกับ
ความมือเขาบ่ได้เปื้อนนะหยัง
เอาก๊อฟยับไปบุญดาหน่อยหนึง
กอบยามมาหาประดมน่ะ
เอายับยับไป
พูดอ้าวอืมตีมันเหมือนตะกุ
มาเด้อมาเด้อกินส้มตำปูปลา
มาเด้อมาเด้อกิน
อ้าวกินเลยไปจับมันน่ะแต่ก็ไปคั่วมัน
จับมอง
ไปเอาเร็วเร็ว
เอ๊ะแล้วมาสแตมสแตมตำปูปลาจะอาจะอา
เออ
แต่สั่งเนาะ
เขาจังหน่อยเป็นยากแต่ ยังมาดื้อ
เออ
ดื้อเออ
นี่มาไปตั้งไว้ก็ดีแม่กินมัน
กัดซบกัดข้างใช่เลยเนาะ
ก็ดี
อย่าไปแหลกกันอย่าไปแหลกกัน อะไรเยอะแบบนี้
อีอีน้ำตาลนี่ยาที่เท่าไรก็ที่แปดเนาะ แม่นบ่หยอ
การเก่งสนับสนุนมันอยู่
การเรียนเก่ง มีแต่เกรดเอเบิด สามจุดห้าสองอัน
ลูกอีตุ้งสิ
คันว่าเกรดเอเบิดก็ยัง
งูบอกสแตม
มันได้ที่แปดบ่มึงอยากได้ที่เท่าไหร่เนาะ
ที่แปด
มันเฮียนเก่งๆผู้ใดมัน
ปหามาหา
แม่นบ่บ่แม่น
ที่สี่
บ่แม่นที่ห้าที่ว่าเท่าไรวะ
มันบ่มีอีหยังอีตนขาดวะ พ่อมันเป็นหยังกับอีตนมันบ่ให้ตี มันของถือผ้าแล้วมันออกไปผลยังกับบ่มีมันก็เลยอีตนลูกมัน มันบ่ให้ตี แต่มันตีตายก็อย่างนี้มันก็ไม่ว่า มันหาถูกมัน
ก็หอบหอบอีน้ำตาลหนี
อืมหอนี่
เอาไปใส่
ไม่หอบ่มีใบเกิด
หอบไปหาคนซ้ำโลกนะครับพิดกันกับผัวเพื่อน
เบาเยอะ
หน่อยๆดำๆจ่อยๆไป ไปแบบบ่มีเงินบ่บอก
ว่า
สวัสดีค่ะก่อน
มันมีเงินจักบาท
ไปบ่มีเงินพ่อบาทจ่ายค่ารถบ่มีบ่บอก
สวัสดีค่ะ
ผัวเขา
กูให้เอ้ยนังหน่อยจ่ายให้เนาะให้ผัวเอ้ยนังหน่อยจ่ายแล้วจ่ายให้
เพิ่นก็เป็นคนมักซูชินะผัวก็
นั่งแท็กซี่ไปบ่มีเงินพ่อบาทบ่เอ้ย
ผัวก็บ่ได้ยอมเมีย
เฮ็ดจังไดบัดนี้
มันบ่ยอมเขาเลยใจ
อ้าว
ไปเอาเงินให้กูจ่ายให้ทางนั้นแหละ
เอาซ้ำน้ำซ้ำกัน
มีแต่ไรเฮานี่ยามใดมีแต่น้ำเฮายามนั้น
อืม
ไป
บ่ได้ได้ได้นี้อยากหายแล้วบัดเข้าไปแล้วก็น้ำ
พิดกันเดือนหนึ่งก็ไปอิหยังวะชีเมืองเมืองกูก็นั่งไปอีกแล้วบ่
บัดนี้ไปน้ำไปน้ำเฮาหันนี่ไปน้ำไปน้ำเฮาเลยค่ะ
ดุชายบ่ให้
เอี่ยมตาเนาะ
เนาะลูกมันบ่ให้
อันนี้ดุไผให้อยู่เนาะ
ใครเห็นมันนะ มันก็บ่ได้ดี
หลังจากที่บ๊อบบี้กินส้มตำอิหยังเนี่ยเนาะ บ๊อบบี้ก็เลยลงมาเบิ่งร้าน เบิ่งเบิ่งผู้จ่อยขาย สิใกล้สิเบิดแต่บ่เดี๋ยว บ๊อบบี้สิไปถาม บ่อนรถถีบนี่ แบบว่า บ่อนรถถีบนี่มันบ่แม่นที่เฮานะพี่น้องมันมีแค่หน้าพอได้ปงน่ะกับบ่อนน้องก๊อบนั่ง กับบ่อนแถบ่อนข้างตู้กดน้ำนะพี่น้อง อ่า หม้องตู้กดน้ำ นี่บางคนเอาโต๊ะมาไว้ไผอยากนั่งก็นั่งนะพี่น้อง น้องก๊อบก็มาเล่นน้ำเด้อมัน เมื่อยเล่นโทรศัพท์แล้วก็ สบายดีป่าลูกมึง สบายดีป่าลูกมึงก๊อบน่าฮักน่าฮัก สบายดีป่าลูก
สบายดีที่ลูกพักกันสบายดีนี่พายน้องสบายดีบ้าง
นิว
ใจดีจ้าลูก
เขาไปโรงเรียนเบิดยังแต่เพิ่นเนาะเด็กน้อยบ้านเฮา ผู้จ้อยก็ ได้ยินว่า
อีละโม
แต่ว่า
สุ
ยัง
เป็นแผล
มีแต่เมนูเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ยข้าวมันไก่
เดี๋ยวโดน
เพิ่นว่า
เมื่อหาสิพัน
เพิ่นกำลังซื้อของอันนั้นเขาหานที่ละน้อยละน้อย
หาสิพัน แปดสิบพัน ก็อยากเห็นด้วย แปดสิบ
เอ้ยจ้อยไก่เบิดแต่บ่
น้อง
ไปพี่น้องยังอยู่
ได้สามร้อยปี
ยังประมาณ
ฮะ
ยังบ่ได้ยังประมาณสามหน่อง
สามร้อยห้าสิบ
ได้จักจาน
จะได้บ่นับ
เอ้ยสองร้อยกี่ แปดสิบกี่
ฮ้อนอีหลีอะดอแดดบาด
แบบนี้แหละนั่งอยู่ห่านเก่าก็แบบนี้แหละ
บ้าง
แต่ว่ายามแลงมันยังห่มมาเหรอ
หกร้อยแปด
ตั้งแต่แก่เก่าห่านเก่าก็ฮ้อนแบบว่าอยู่ห่มอยู่ห่านฮ้อนแบบนี้นะ
ร้อยแปด บาท ร้อยแปดกีบ
เออ
สาม
ขายดีอยู่บ่แม่ดีอยู่เนาะ
เหลือบ้าโบโถเมื่อสาม
เท่าไหร่เรื่อยๆแต่ว่า เมื่อวานนี่หันแน่ๆมื้อนี้หันอยากเงียบแน่เงียบ
เบิก สามโมงสาม
มันเป็นน้ำมันหยุดคือกัน
สาม สามโมงเตือนนะ
เมื่อวานนี่วันหยุดมันได้น้ำผัวเขามาซื้อของบ้านเขามาซื้อของแบบพวกเขามาซื้อของไปขายนะ
สามโมง สี่
เออหลาย
มันบ่เขาเอิ้นมาค้าจรแม่นบ่เขามาซื้อของแล้วเขาบ่มีหม้องกินข้าวนะ
สามโมง โอ้ยเบิ่ง
เขาก็
อะไร
เขามาแวะกินมานี่มาแวะกินแวะซื้อกลับ
มาแวะ
มื้อนี้หันพวกค้าจรมันคือยังเงียบนะได้แต่คนนำมื้อนี้
เพราะว่าเราเปิดใหม่บ่ค่อยมีลูกค้าดอกพี่น้องขายบ่ค่อยดี
แม่ อยาก
เขาก็ทันหูเนาะ
ดอก
แม่คะเขาอยากกินข้าวเขาก็คือเยอะๆแล้วเขาก็แล้วถ้าถึงนั้นอยากกินข้าว
พอกุ เขาไปโรงเรียนเพิ่นสิบ่แดนเนาะเด็กน้อยสองคนบ่ได้ไป
เขาก็เขา เขาก็
อันนี้อยากตำรวจมาจับพวกคนอยู่สองคนอยู่
หั้นแหละ
ตำรวจต่างดาว
แล้วขอแล้วขอแล้วขอขอไปตำรวจดิ เฮ้ยเฮ้ยทางเราทางเราให้เขาพูดทางเรา
แต่ก๊อฟนี่อยากเฮียนอยู่ไทยวะล่ะ
ถึงตำรวจ
น้องก๊อฟเพิ่นอยากเรียนอยู่ไทยแหล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นยังเฮียนบ่แม่ว่าเฮียนบัดนี้ มาถ้าก๊อฟนี่เด้อของก๊อฟก๊อฟกับสองจอมนิวกับสอง
แม่บ่อยาก
โอ้ยคนหนึ่งจอน
จอม สองนี่แล้วก็
ดื้อเงียบแล้วนี่ผู้นี้นี่
ดื้อเงียบนี่เห็นบ่ล่ะ
ดื้อดื้อกับแม่นะ
ดื้อเงียบ ดื้อกับแม่ดื้อโอ้ยมันกับแม่บ่ได้ดื้อได้ดิมันยานกินยังนี่เดี๋ยวแม่
หาหันผู้นั้นกับ
แม่ว่าหยุดหยุด
ผู้ผีสางตัวใดมาก็บ่ย้านพู้นนะ
เออถ้าก๊อฟกับสองจอมมึงนิ้วนิ้วนิ้วมึงข้างนอกนี่
อัน
เอาเอื้อยหยอกเสืออยู่ นี่นิ้วมึงข้างนอกนี่
โอ้โห
นี่มึงหากอบหากอบก่อนหนึ่งสองแต่นิ้วก็หนึ่งสองคือกัน
บักก๊อบมันยังยอมรับในความเงียบของมัน บักก๊อบมันก็ดื้อดื้อเงียบจะยังว่าดื้อแบบว่าดื้อจั่งซี้
เอ้ยเอื้อยหยอกซื้อถ่ายคลิปได้ฮะ
ใช่ใช่
นะ นี่ห้องน้อง
แค่หามัน
นี่ห้องกอบนี่สองนี่หนึ่งสอง
ไม่ตายดุ
สามถือว่าก็เขามากอบ
บักแต้มจอมเดียวเนาะเนาะข้อยเห็น
โอ้ยทางนี้ ห้องนี้มาทางนี้หนึ่งสองเขาบอกก็มาทางนี้หนึ่งสองห้องนี้มาทางนี้
ดื้อคนละแบบแหน่พี่น้องเด็กน้อย
เนี่ยก็ถือคือปั๊มซาเด็กหน่อยนะนะ
อยากสองจอมจากสองจอมสองจอมที่
เฒ่าแก่บ่ไหวเนาะพี่น้อง
ราคาเก็บขาละบวม
บวมเลายืนได้
มันหอนแน่
มันร้อนแบบว่าเราเคยอยู่ อยู่อิหยังบ่ก็เขา
หอนแน่คนพยาธิคนโรคแน่
คนพยาธิเป็นโรคเลาเป็นโรคแม่พี่น้อง
ไหน
คนพยาธิพยัง
ไป ไป
ไปไสหะ
ไปทำมันแดดได้ดูเด้อดูเด้อ
ไปสวนยอม
ไปสวนหย่อมบ่
ห่านกระปุกกินน้ำแล้วแกงกินกิน
ระวังเขาจับเด้อเออ
อย่าตากแดดเด้อเด้อแดดที่ยังนี่
เพราะว่า สวนหย่อม
หาตากแดดเด้อ
เดี๋ยวสิขึ้นไปอันนะเบิ่งมิมีก่อนพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนกันกับ อีแม่ ไปลาขึ้นเทิงอ่ะ ไป แดดแดดแดดประเทศไทย รถอีแม่หั้นนะทำอิฐข้อยมาก็บ่จักว่ารถไผ
เออเคยขี่นะ
แปลงขี่บ่บ่ได้ไปอายะ
ตอนจบจบโรงเรียนมาเนาะจบไปแหละจบ
ข้อยคือบ่ค่อยเห็นลานจอดรถจอดหยังแถวนี้
ไม่ จบไปบางอันนี่แหละจบมหกมเจ็ด มาดูแม่มึงเดือนกูอ่ะเที่ยวจักรยานตลอดเตี้ยวยิ่งยิ่งตัวนี้เต็มท้องสิมา
เอ้าเจ้าเคยขี่เจ้าคือบ่จื้อบัดนี้
บ่เป็นบ่จื้อบ่กล้าขี่
อ๋อ
ตะกี้มีสองคันในของพ่อมึงนะเด้แล้วของไผเด้
ของอีพ่อดีกว่าของเรา
เออกูขี่คันหนึ่งแม่งที่เห็นกูขี่น้ำกดแม่งกูมือกูมือมานี่แล้วก็ป้ากูไปเอง
เออ
แต่เวลาของร้ายกับตัวเอง
นิ้วนิ้วออกเข้ามาลามันแดด อ้าวก็สองมื้อ มิมี ตื่นนอนได้เล่นคนเดียวบ่
มันมีแต่ว่าหากันนั่นเดี๋ยวมันก็ตามแจ้งในนี้พวกมันทันได้ล้างไงไปล้างไว้ไปในที่มันนะ ขวดนี่ก็เก็บไว้ให้
สวัสดีค่ะก่อนมั้ง โอ้แมงวัน กินนมแล้วยาวอยู่แอดเด้อพี่น้อง สัตว์ขึ้นเอาว่าซะ กินนมแม่แน่ปนแน่ สัตว์เอาว่าซะเพิ่นถือกนม นมอิหยังเพิ่นก็กินได้เบิดหั้นนะ เจ้า เฮ็ดอิหยังอะนะ เริ่มยัดของเข้าปากนะ เวลาตุ้มผ้าแพรก็ยัดผ้าแพรเข้าปาก ยัดมือเข้าปาก เริ่มสิดูดนิ้วนะ อันนี้เพิ่นกำแล้วเพิ่นก็ยัดเข้าแต่ว่าเพิ่นบ่ทันยัดเข้าเป็นดอก อันนี้ อันนี้เรียบร้อย เรียบร้อยเห็นบ่เอ้า เออเรียบร้อยแล้ว บ่อยากให้หลุดแบได้ เดี๋ยวไปล้างถ้วยก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยให้มันแล้วมันทั่ว แล้วไปทีละอย่าง แล้วก็สิมาหุงข้าว แล้วก็สิกินโอ้ย หุงให้แต่อันนั้นเด้อ เพราะว่าข้อยสิเฮ็ดกุ้งเต้นเด้อก้อยกุ้ง
โอ้มันแบบโอ้ให้เครื่องหมอ
สิ สิก้อยกุ้งกินตอนแลงพี่น้อง แนมเห็นได้เด้อผู้แนมแต่ไปพู้น ผู้แนมนำแม่ใหญ่จอดอยู่ ยุงหลายหลาย
ร้ายชื่อ คนโต เสียผ่าแบบนี้ เสียผ่าชื่อได้ได้
เป็นจั่งใด ฮะ จักหน่อยก็ได้ไปซักวัคซีนจ้า ป๊าดยิ้มคนเดียวบ่ลูก ป๊าดจะยิ้มคนเดียวบ่ บ่ จักหน่อยพ่อใหญ่มาก็หยอกหยอกแล้วก็ คิดถึงนมไอคิวเด้อจ้าเด้อถือเบิดเพิ่นกินได้เบิดนม เพิ่นคนกินได้เบิดบ่เลือกแต่ว่า ให้กินนมแม่นำเวลาบ่บีไปถ่ายคลิปจึงให้กินนมฝุ่น คันอยู่นี่ก็กินนมผง
ได้ได้ เป็นจะได้ ผมชอบเพิ่งมึงอยากมันตอมหัวเพิ่นชนิดหน่อย เนี่ยตัวนี้ไปอย่างน้อยใส่มา
ด้วย เขาว่าเด็กน้อยเล่นน้ำได้ฝนสิตกก็แม่นได้มื้อใดเล่นน้ำได้ฝนตกโลด ซื้อแนวช็อตยุงกะ
ตาย
บ่ช็อต
บ่ชอดนี่ยังคมเอาจังซี่
ปานนั้นอยู่แมคโคร เขาบ่ได้ตรวจสอบบ่คันซื้อตามร้านทำดานี่ยังไค ซื้อตาตามห้างบ่กล้าไปเปลี่ยนมันหลายมื้อแล้ว มันหุ่งซื่อๆแต่ว่ามันบ่อันนั้นเวลาอันนั้นเราก็มีแต่คมมันซื่อๆยัดเข้าเด้อลูกเด้อยัดเข้าเออ เออ
สิบ่แนบแนบนี่นี่นี่
ใช่
มันบ่อันนี้บ่สอด
อันนี้เด้มันเข้าเด้นี่
จนมันเข้าจังก็ยังบ่สอดนี่เห็นบ่ ใส่ละไปใส่ละ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวบ่ลองจับเบิ่ง
นี่เด้เฮาจึงคมไว้จังซี่ มันจังเข้า
คนแปลงเป็นให้เป็นนะฮะเออ
นี่ยังอยู่เข้าไปในนี่บักอะไร
อันนี้เด้ออกมาเลย
เอ้ยบ่เห็นบ่เห็นบ่มันบ่สอดสับอยู่บ่ มันเซยอยู่เห็นบ่แต่มันยุ่งอยู่ในท้องน่ะ
เออ โหดี เดี๋ยวลองเอามือใส่เบิ่งบีบแล้วก็มือใส่
บ่นะ
บ่เอา ยุงมันยังบ่สอดมันก็บ่สอดดอก
บางทีก็มันจะเข้าไปนั่นน่ะนี่เอ็นดอมันจะสอด บางทียุ่งมันบินผ่านแบบว่าเตาะ
กินเองอยู่อุ่นก็บ่ให้